แกงฟักทองแบบง่ายๆ มีอะไรที่บ้านก็ใส่ลงไปนะคะ ตั้งหม้อเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ พริกแกงง่ายๆเลยค่ะ มีพริกแห้งค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ กะปิ หอมกระเทียมเท่านั้นแหละค่ะ วันนี้ก็จะตำง่ายๆแบบไม่ต้องละเอียดนะคะ พอเราใส่พริกแกงลงไปนะคะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆค่ะ ให้กะทิเขาแตกมันค่ะ พอเริ่มแตกมันแล้วนะคะ เราก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยค่ะ วันนี้แอดมินก็จะมีแค่ตับไก่นิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ วันนี้น่าจะได้แกงแค่ถ้วยเดียวละค่ะ พอตับเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่เติมกะทิลงไปค่ะ วันนี้ก็ใส่กะทิค่อนข้างจะเยอะนิดนึงค่ะ อยากได้น้ำแกงที่เข้มข้นค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ลดความเข้มข้นนิดนึงเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ คนๆดูอ่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีพื้นๆเลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็น้ำปลา แค่นี้แกงของเราก็จะอร่อยเข้มข้นแล้วนะคะ แกงถ้วยนี้ใช้ของเหลือในตู้เย็นทำนะคะ ไม่ได้หาเพิ่มเลยล่ะค่ะ จากนั้นก็ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ปิดฝาไว้สักครู่หนึ่ง พอเขาเดือดเต็มที่แล้วฟักทองสุกแล้ว เราก็ใส่ใบกะเพราค่ะ <laughs> ฟังไม่ผิดแล้วนะคะ ใส่ใบกะเพราเพราะว่าไม่มีโหระพานั่นเองค่ะ เรามาดูซิว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงค่ะ นี่หน้าตาทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้เลยล่ะค่ะ เข้มข้นมากค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ